พูดสิเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
Happy Birthday คุณแม่ เอ้ย Happy Birthday คุณแม่นะเนี่ย กอดคุณแม่สิกอดคุณแม่สิ เอ้ยกอดคุณแม่อ่ะเอ้ย ฟังมาเนี่ยมานั่งเร็ว มานั่งเลย
Happy birthday
เร็วมานั่งเร็ว เร็ว เต็มมาเร็ว
มันกิน
ไปล้างมือไป อยู่ ดีใจไหม นะครับวันเกิดเล็กๆครับผม
วันเกิด พ่อหนึ่งเราพูดได้หรอวะ
วันนี้วันเกิดน้องฟางนะครับผม ปี 2020 นะครับ และครอบครัวปีนี้จัดอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับ
นั่งไม่นั่งใกล้
มา
ตัวเองเหรอ
ครับเดี๋ยวร้องเพลงกัน ไอ้บังแม่อ่ะเตอร์
Happy Happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy
Happy
to you.
Happy
Yeah, yeah.
Happy birthday. ร้องผิดแล้ววะ
เซนตาคลอสน้อย เต้นน้องอายุกี่ขวบแล้วนะ7 ขวบใช่ไหมปีนี้ เดี๋ยวมาร้องเพลงพร้อมกัน Happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. น้องฟังเป่าเลยแล้วใครจะเป่าที่หลังให้น้องแม่เป่าก่อนให้แม่เป่าก่อนให้แม่อธิษฐานก่อนนะ แล้วให้แม่เป่าก่อนแล้วให้หนูค่อยเป่าตาม
แล้วจะเป่าอ่ะ
ที่
บาย
หนึ่ง เป่าเลยให้แม่เป่าสี่
แล้วเป่าอ่ะ
เปิดไฟ
โอเคเปิดไฟเปิดไฟก่อนเร็ว
เปิดไฟแล้ว
เปิดไฟ
นี่บันทึกยัง
เสีย
บันทึกหรอ
แล้ว มาแล้วมานั่งแล้วมานั่งแล้วมานั่งมานั่งใกล้ๆพ่อให้พ่อหอมหน่อยทีนึงเราโตเป็นหนุ่มแล้วต้องให้พ่อหอมนะ7 ขวบแล้วนะพ่อกับแม่หอมพร้อมกันเร็วมามา
แม่เป็น
หนึ่งสองสามหอมพร้อมกัน สีเดอเนาะฮันเตอร์โอเคปิดกล้องบ๊ายบาย ฮันเตอร์จะเอาของขวัญให้คุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่
ไปให้แม่ไปเร็วเร็วเร็วให้แม่นะให้แม่แกะเร็วเร็ว หอมแม่ด้วยไปหอมแม่ด้วยนิดนึง หอมแม่ลูก
ยังไม่ได้นี่โควิดเลย
โอเค จ้าจ้าเดี๋ยวให้แม่ก็แกะเองนะ โอเคครับบ๊ายบาย
บาย